ชีวิตมันก็เหมือนเรือน้อยกลางทะเลกว้าง บางทีก็เจอคลื่นลมสงบ บางทีก็เจอพายุโหมกระหน่ำ โยมเคยรู้สึกไหมว่าพลังใจมันเหือดแห้ง เหมือนน้ำในโอ่งที่ร่อยหรอลงทุกวัน อาตมาจะเล่าเรื่องของยายทองคำ หญิงชราที่อาศัยอยู่ริมน้ำ แม้ชีวิตจะลำบากยากจน แต่ยายก็ไม่เคยหมดหวัง ยายบอกว่าถึงตัวจะแก่ใจมันยังสู้ อาตมาถามยายว่าทำไมถึงมีพลังใจมากมาย ยายตอบว่าก็เพราะพละห้าไงล่ะ พละห้าคืออะไร พละห้าคือธรรมะห้าประการที่เป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไปในทุกสถานการณ์ หนึ่ง ศรัทธาคือความเชื่อมั่นในความดี สอง วิริยะคือความเพียรพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง สาม สติคือการระลึกรู้ถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ สี่ สมาธิคือการตั้งใจมั่นจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ห้า ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในเหตุและผล เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราต้องสร้างพลังใจให้เข้มแข็งด้วยตัวเอง โยมลองพิจารณาดู พละห้านี้มีอยู่ในตัวเราทุกคน เพียงแต่เราต้องหมั่นฝึกฝน เจริญสติอยู่เสมอ วันนี้ลองเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิสักห้านาที ตั้งจิตให้สงบ แล้วโยมจะพบว่าพลังใจมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพียงแค่เราอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตไม่ได้ง่าย แต่เราแข็งแกร่งขึ้นได้เสมอ ขอให้เจริญในธรรม